เขาก็เลยมองกันว่าเนี่ยมันเกิดเกมดีลทางการเมืองอะไรหรือเปล่าที่จะกลับมาใช้สูตรหารร้อยคนที่อยู่ใกล้ชิดพลเอกประวิตรหรือคนที่อยู่ฝ่ายพลเอกประวิตรก็มีการคุยกันว่าหรือสุดท้ายแล้วพลเอกประยุทธ์อาจจะไม่รอดแปดปีก็ได้หากพลเอกประยุทธ์ไม่รอดคนที่จะต้องขึ้นมาเป็นนายกรักษาการก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
SPACEBAR พอดแคสต์
กลับมาสัปดาห์นี้นะคะกับ SPACEBAR พอดแคสต์การเมืองนะคะเรียกได้ว่าสัปดาห์นี้มีเรื่องที่ต้องมา ชี้แจงมีเรื่องที่ต้องมาขยี้กันเยอะมากโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเลือกตั้งสสนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ข้อสรุปเลยว่าปลายทางจะเป็นอย่างไรนะคะอย่างที่เราทราบกันมานะที่ผ่านมามีการถกเถียงกันมากว่าจะเอาสูตรหารหนึ่งร้อยหรือสูตรหารห้าร้อยซึ่งแต่ละสูตรเนี่ยแต่ละพรรคการเมืองก็จะได้เปรียบเสียเปรียบแตกต่างกันไปสูตรแรกนะคะที่มีการพูดถึงเลยก็คือเป็นการแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็เป็นบัตรสองใบอันนี้จบไปแล้วต้องเป็นบัตรสองใบแล้วหากไม่เป็นบัตรสองใบก็ขัดรัฐธรรมนูญแต่สุดท้ายก็เห็นกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่เห็นว่าต้องเป็นหารหนึ่งร้อยนะคะแต่พอ กฎหมายเนี่ยเข้ามาสู่ที่ประชุมสภาเนี่ยในวาระสองเนี่ยก็เกิดพลิกนะคะหลังจากที่ทางฝั่งรัฐบาลเนี่ยเห็นแล้วว่าควรจะใช้หารห้าร้อยมากกว่าคือเหตุการณ์นี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สาม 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 สี่ อาทิตย์ก่อนก็คือพลเอกประยุทธ์เนี่ยนายกรัฐมนตรีได้ คุยกับพรรคร่วมรัฐบาลว่าจะเป็นสูตรหารห้าร้อยอ่ะทางพรรคภูมิใจไทยก็เห็นด้วยทางพรรคประชาธิปัตย์ก็คล้อยตามด้วยอ่ะทางพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคอื่นก็เห็นว่าอ่ะโอเคหารห้าร้อยซึ่งเหตุการณ์นั้นเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่ เขามองกันว่า เป็นภาพสะท้อนที่บรรดาพรรคร่วมรัฐบาลนี้ก็ยังคงจะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อไปในการเลือกตั้งครั้งหน้าแล้วก็ยังเป็นพันธมิตรกันต่อไปแล้วก็เป็นการ มองอีกด้านหนึ่งว่าการที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยมาทำในลักษณะล็อบบี้พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเป็นการหักพลเอกประวิตรหรือเปล่าเพราะว่าพลเอกประวิตรเนี่ยเป็นบุคคลที่ยืนกรานมาแต่แรกว่าจะเอาหารร้อยนะคะแล้วก็พลเอกประวิตรก็เข้าร่วมที่ประชุมในวันนั้นด้วยในการคุยกับแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งพลเอกประวิตรก็มีท่าทีที่ไม่ค่อยโอเคไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็ได้แต่ตัดบทพูดไปว่าก็แล้วแต่ว่าจะเอาอย่างไรแล้วก็ สุดท้ายมติพรรคร่วมรัฐบาลเห็นว่าเอาหารห้าร้อยพลเอกประวิตรก็เดินออกจากวงมาก็ท่าทีก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ก็ต้องยอมรับสภาพโอเคกลายเป็นว่าสภาก็ได้รับสัญญาณมาว่าเอาหารห้าร้อยจนนำมาสู่การ เอาหารห้าร้อยซึ่งก็ไม่เป็นไปตามกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่ก็คือไปยึดตามกรรมาธิการเสียงส่วนน้อยคือเอาหารห้าร้อยสุดท้ายสภาที่มีการประชุมร่วมระหว่างสสกับสวก็เห็นด้วยว่าเอาหารห้าร้อยก็เป็นว่าจบไปว่าต้องเป็นอาบัตรสองใบหารห้าร้อย ต่อมากลับกลายเป็นการเกิดเรื่องขึ้นมาว่าเอ้าแล้วการหารห้าร้อยเนี่ยมันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้น กลายเป็นว่าหลายพรรคการเมืองก็กลับมานั่งประเมินตัวเองกลับมานั่งคิด โดยเฉพาะหนึ่งในนั้นคือพรรคภูมิใจไทยพรรคภูมิใจไทยก็มานั่งคิดแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยพรรคภูมิใจไทยจะไม่ได้สสปาร์ตี้ลิสต์เลย คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็บอกว่าอุ้ยเอากระดาษมาคำนวณบวกลบคูณหารแล้วก็คือภูมิใจไทย จะไม่ได้สสปาร์ตี้ลิสต์แม้แต่คนเดียวอ่ะถามว่ามันเป็นยังไงก็คือหากคำนวณคำนวณเอาคะแนนมาคำนวณหมดแล้วนะคะแล้วก็มาคิดสสพึงมี คิดปุ๊บอ้าว พรรคภูมิใจไทยได้สสเขตหกสิบคนอ่ะสมมุติได้หกสิบแล้วพอคำนวณมา ในแง่ของการมีสสพึงมีคำนวณแล้วอุ้ยภูมิใจไทยควรได้แค่ห้าสิบห้า อ้าวก็ได้ห้าเกินมาห้าแล้วจากสสเขตก็จะทำให้ภูมิใจไทยไม่ได้ปาร์ตี้ลิสต์เลยการที่ภูมิใจไทยไม่ได้ปาร์ตี้ลิสต์เลยหนึ่งในนั้นก็ทำให้คุณอนุทินเนี่ยที่จะลงปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่งในฐานะแคนดิเดตนายกด้วยเนี่ยไม่ได้เป็นสส ซึ่งคุณอนุทินก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ว่าคุณอนุทินจะได้เป็นสสหรือไม่เพราะคุณอนุทินบอกแล้วว่าการจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีหรือแคนดิเดตนายกไม่มีข้อระบุว่าจะต้องเป็นสสการเป็นนายกไม่ต้องเป็นสสงั้นก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาในส่วนนี้ นะคะแต่ภูมิใจไทยเห็นแล้วว่าอุ้ยคะแนนปาร์ตี้ลิสต์จะหายในส่วนพรรคอื่นก็มีการ ดีดเครื่องคิดเลขแล้วก็รู้สึกว่าการหารห้าร้อยเนี่ยอาจจะนำมาสู่การได้เก้าอี้ที่มัน น้อยกว่าที่ควรจะได้อ้าวแต่เขาก็มองว่าไปเอาบัตรสองใบหารร้อยเนี่ยจะเข้าทางพรรคเพื่อไทยเพราะพรรคเพื่อไทยเขาถนัดสูตรนี้บัตรสองใบหารหนึ่งร้อยก็จะแลนสไลด์ได้แต่หลายพรรคเขาก็มองว่าโอเคโอกาสที่พรรคเพื่อไทยจะกลับมาพังงาดได้ก็มีแต่ โอกาสที่จะแลนสไลด์มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายในสถานการณ์แบบนี้ดังนั้นสูตรการหารร้อยเนี่ยก็ยังเป็นทางเลือกหนึ่งที่พรรคร่วมรัฐบาลเห็นแล้วว่าอย่างน้อยใช้สูตรเนี่ยก็ยังได้เก้าอี้มากกว่าที่จะกลับไปใช้สูตรหารห้าร้อยที่ตัวเองพลิกไปพลิกมาแบบนี้ แต่ว่าปัญหามันไม่ได้จบแค่นี้คืออันนี้เป็นการมองบนสมมติฐานของแต่ละฝ่ายในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการประชุมร่วมสองสภาก็เป็นลักษณะของการยื้อยื้อกฎหมายลูกเลือกตั้งถามว่าทำไมดูยื้อก็ไปเอากฎหมายฉบับอื่นขึ้นมาพิจารณาก่อนอ่ะพอเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ก็มีการเอากฎหมายลูกเลือกตั้งจะดึงขึ้นมากลายเป็นว่า ประธานชวนก็พยายามเรียกสสให้เข้ามา พยายามเรียกองค์ประชุมให้ครบทั้งสสสวพยายามแล้วพยายามอีกองค์ประชุมก็ขาดยื้อมาเป็นชั่วโมงองค์ประชุมไม่ครบทำให้สภาล่มต้องปิดประชุมไป กฎหมายลูกเกี่ยวกับการเลือกตั้งก็ไม่ได้รับการพิจารณาแล้วปัญหาคือยังไงปัญหาคือ จะครบกำหนดหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ในวันที่สิบห้าสิงหาคมนี้แล้วนะคะก็เหลืออีกแค่ประมาณอาทิตย์เดียวก็จะครบกำหนดแล้วจะทันหรือเปล่าอ่ะ ก็มีการประชุมวิปสามฝ่ายสสสวแล้วก็รัฐบาลก็คุยกันก็ตกผลึกว่าจะนัดประชุมร่วมสภาสสสวอีกครั้งหนึ่งในวันที่สิบสิงหาคมนี้นะคะนัดเพิ่มมาวันที่สิบคำถามคือจะทันไหมวันเดียวเนี่ยกับมาตราที่เหลืออยู่จะทันไหมกับการพิจารณาจะองค์ประชุมล่มอีกไหมจะถูกเกมยื้ออีกไหม แน่นอนว่าสัญญาณของแต่ละพรรคการเมืองในเวลานี้ก็เชื่อได้ว่าโอกาสล่มสูง โอกาสล่มสูงเพราะอะไร เมื่อการประชุมเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ย หากไปเช็ครายชื่อดูเนี่ยนะคะเขาก็พบกันว่าสสพรรคพลังประชารัฐและสสพรรคเพื่อไทยอ่ะ ไม่อยู่ในการแสดงตนในการเป็นองค์ประชุม ทำให้เกิดสภาล่มก็คือสองพรรคใหญ่ไม่เข้าร่วมประชุมสภาเลยล่มเขาก็เลยมองกันว่าเนี่ยมันเกิดเกมดีลทางการเมืองอะไรหรือเปล่าที่จะกลับมาใช้สูตรหารร้อยพรรคเพื่อไทยเขาก็อยากหวังจะได้สูตรนี้อยู่แล้วฝั่งพรรคพลังประชารัฐก็ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมนี้เพื่อนำไปสู่เงื่อนไขอะไรทางการเมืองในอนาคตเพราะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองก็เป็นรองในเกมหารร้อยบัตรสองใบแต่ต้องการจะให้นำไปสู่เกมอะไรในอนาคตหรือไม่ อันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีใครออกมาให้คำตอบชัดเจนในฝั่งพลังประชารัฐได้เลยว่าพลังประชารัฐจะเอายังไงต่อแต่ทางฝั่งเพื่อไทยเขาก็ชัดเจนแล้วว่าเขาเอาสูตรหารร้อยแล้วก็บัตรสองใบดังนั้นเขาเลยเดินเกมแบบนี้ซึ่งคุณหมอชลน่านศรีแก้วเนี่ย หัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็พูดชัดเจนเลยว่าการไม่แสดงตนไปเป็นองค์ประชุมเนี่ยก็เป็นอีกมาตรการหนึ่งในการไม่เห็นด้วยกับร่างกฎหมายสูตรหารห้าร้อยก็คือไม่เห็นด้วยก็เลยให้กฎหมายเนี่ยตกไปตามกระบวนการทางรัฐสภานั่นก็คือครบร้อยคือหากวันพุธหน้านะครับหรือว่าวันที่สิบสิงหาคมในสัปดาห์หน้าเนี่ยหากพิจารณาไม่ทันเนี่ยก็จะทำให้กฎหมายเนี่ยตกไปครบเกินกำหนดหนึ่งร้อย แปดสิบวันถามว่ากฎหมายตกแล้วเกิดอะไรขึ้นเมื่อกฎหมายตกไปแล้วก็จะต้องไปเอาร่าง ที่เป็นของรัฐบาลเนี่ยขึ้นมาใช้เลยนั่นก็คือร่างที่เป็นบัตรสองใบแล้วก็หารด้วยหนึ่งร้อยนั่นเองก็คือกลับไปใช้ร่างของรัฐบาลไปสู่จุดเริ่มต้นในส่วนตรงนั้นคำถามก็คือก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาอีกว่าในระหว่างนั้นเนี่ยจะมีการ ไปยื่นร้องศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ นะคะเพื่อให้ศาลเนี่ยวินิจฉัยว่าสูตรคำนวณนี้เนี่ยขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่หรือกระบวนการต่างๆขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยรองนายกวิษณุเครืองามก็ได้ออกมาบอกว่าหากศาลเห็นว่าขัดด้วยถ้อยความอะไรต่างๆศาลก็อาจจะให้มีการแก้ไขเป็นถ้อยถ้อยความในตัวกฎหมายแต่ว่าถ้าขัดทั้ง โดยส่วนใหญ่โดยถ้อยความทั้งหมดโดยโดยกฎหมายทั้งหมดเนี่ยหรือกระบวนการขัดเนี่ยก็จะต้องนำมาสู่กระบวนการนับหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่ง กระบวนการนับหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะสร้างความยุ่งยากขึ้นไปอีกเพราะว่าต้องใช้เวลามานับหนึ่งใหม่อีกนานเลยก่อนจะได้กฎหมายลูกฉบับใหม่ครั้งหนึ่งคำถามก็คือจะทันเลือกตั้งในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือต้นปีหน้าหรือไม่ กลายเป็นว่าเกิดความวุ่นวายในลักษณะที่จะเกิดสภาวะสุญญากาศทางการเมืองในระบบเลือกตั้งหรือไม่ ซึ่งทฤษฎีนี้เนี่ยก็มีการมองว่าเป็นยุทธวิธีการการกวนน้ำให้ขุ่นหรือเปล่าที่จะตีรวนเรื่องกฎหมายเลือกตั้งให้นำมาสู่ทางตันเกิดสุญญากาศและจะนำไปสู่การหวังผลทางการเมืองในลักษณะใดหรือไม่อันนี้เนี่ยก็เป็นการมองกันจากเกมที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ คือกระบวนการเนี่ยมีทางออกอยู่ประมาณสามทางก็คือหากกฎหมาย ในสัปดาห์หน้าที่จะมีการพิจารณาเนี่ยกฎหมายไม่สามารถพิจารณาได้ทันหรือเกิดการเล่นเกมทางการเมืองเกิดสภาล่มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะหนึ่งก็คือ สุดท้ายแล้วเนี่ยกกต.สุดท้ายแล้วเนี่ยหากกฎหมายผ่านก็จะต้องส่งไปอย่างกกต.กกต.จะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยหรือไม่หรือสองสสเข้าชื่อกันหากกฎหมายผ่านนะคะสสเข้าชื่อกันแล้วก็ ส่งไปทางท่านชวนหลีกภัยประธานสภาเพื่อยื่นไปยังศาลรัฐธรรมนูญต่อไปหรืออีกขั้นตอนหนึ่งก็คือกระบวนการช่วงก่อนที่นายกจะนำขึ้นทูลเกล้าช่วงนั้นจะมีรอยต่อห้าวันห้าวันนั้นเนี่ยจะมีการยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความหรือไม่ซึ่ง หากดูไทม์ไลน์เนี่ยไม่ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยในกระบวนการทั้งหมดเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยปลายทางก็คือการให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอันนี้เนี่ยก็ต้องติดตามจากทางฝั่งศาลรัฐธรรมนูญว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยออกมาในรูปแบบใดนะคะ อีกแง่หนึ่งเขาก็มีการมองว่าสุดท้ายแล้วหากกระบวนการทำมาทั้งหมดเนี่ยขัดรัฐธรรมนูญนะคะหากขัดรัฐธรรมนูญก็จะแก้ไขปัญหาอย่างไรบางส่วนเขาก็เปิดทางว่างั้นออกพรกสิออกพรกออกมาเพื่อเป็นการแก้ไขให้ทันต่อการเลือกตั้งแต่ก็จะเกิดปัญหาถึงเรื่องความชอบธรรมเพราะว่าพรกออกโดยฝั่งรัฐบาลก็จะเกิดคำถามเรื่องการชอบธรรมออกมา หรือสองก็คือนับหนึ่งใหม่ในกระบวนการ การร่างกฎหมายเลือกตั้งใหม่อ่ะเมื่อนับหนึ่งใหม่ก็จะต้องนำมาสู่รัฐบาลก็จะต้องอยู่ในในลักษณะของเป็นรัฐบาลรักษาการไปยาวจนกว่าจะมีกฎหมายฉบับใหม่ออกมากฎหมายเลือกตั้งแต่การเป็นรัฐบาลรักษาการนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะอะไรหนึ่ง คุณจะอนุมัติงบก็ไม่สามารถทำได้เต็มที่การแต่งตั้งโยกย้ายก็ไม่สามารถทำได้เต็มที่เพราะมี กรอบระเบียบของรัฐธรรมนูญครอบอยู่เนี่ยก็เลยจะกลายเป็นว่าในอนาคตนี่จะเกิดเหตุการณ์ในลักษณะสุญญากาศ ทางการเมืองเกิดขึ้นหรือไม่มีการมองซีนารีโอไปไกลกว่านั้นก็คือกลับไปใช้บัตรใบเดียวแล้วก็เป็นสูตรเดียวกับปีหกสองคำถามก็คือ ไม่ได้แล้วกลับไปแบบปีหกสองไม่ได้เพราะว่ามีการแก้รัฐธรรมนูญ เป็นบัตรสองใบไปแล้วการกลับไปใช้บัตรใบเดียวเนี่ยก็จะนำมาซึ่งการขาดรัฐธรรมนูญแต่ในฝั่งการเมืองเนี่ยก็มีการโยนหินมีการพูดถึงสูตรกลับไปใช้บัตรใบเดียวแล้วก็การคำนวณแบบปีหกสองอยู่ตลอดในฝั่ง ของการเมืองที่มีการพูดถึงในในเวลานี้นั่นหมายความว่ามันยังมีความพยายามจะกลับไปใช้สูตรเลือกตั้งแบบเดิม ถามว่าความพยายามนี้เนี่ย มันมีอะไรเป็นสิ่งที่มาเสริมมาเสริมรับนั่นก็คือการตั้งพรรคเล็กหรือว่าตั้งพรรคแตกแบงก์ออกมา ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีการเปิดตัวพรรค ออกมาสองพรรคคือพรรครวมแผ่นดินของพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาซึ่งพลเอกวิทย์ก็ได้ชื่อว่าเป็นนายทหารสายตรงกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะซึ่งพลเอกวิทย์เนี่ยเคยอยู่พรรคเศรษฐกิจไทยกับร้อยเอกธรรมนัสมาก่อนแล้วก็ถูกพรรคเศรษฐกิจไทยบีบออกมาด้วยการกรรมการบริหารพรรคลาออกทำให้พลเอกวิทย์หลุดจากการเป็นหัวหน้าแล้วก็ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเศรษฐกิจไทยเขาก็มองว่าพรรครวมแผ่นดินเนี่ยจะมาเป็นพรรค สาขาย่อยของพลังประชารัฐหรือไม่ซึ่งพลเอกวิทย์ก็ปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องกันตัวเองก็ทำการเมืองในส่วนของตัวเองบางคนเขาก็มองว่าพลเอกวิทย์เนี่ยการมาตั้งพรรครวมแผ่นดินเนี่ยเป็นการ กู้ศักดิ์ศรีตัวเองหรือไม่ในทางการเมืองเพราะว่าพลเอกวิทย์นั้นก็ถูก พรรคพลังประชารัฐขับขออภัยค่ะก็ถูกพรรคเศรษฐกิจไทยขับออกมาก็ทำให้พลเอกประวิตรต้องเสีย หน้าพอสมควรกับการถูกขับออกมาครั้งนั้นเนื่องด้วยจากการบริหารงานที่ไม่ตรงกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าการไม่สามารถ คุยกับลูกพรรคได้อย่างเป็นเอกภาพหรือปัญหาภายในพรรคเศรษฐกิจไทยกับ พลเอกวิทย์นั่นเองในอดีตเมื่อวันพุธที่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็มีเมื่อวันพุธที่ผ่านมาก็มีการเปิดตัวพรรค รวมไทยสร้างชาติ โดยคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคเป็นหัวหน้าพรรคเมื่อดูจากองคาพยพที่มาอยู่ในพรรคเมื่อดูจากคนที่มายินดีก็ถูกมองว่าเป็นพรรคประชาธิปัตย์สาขาสองก็คือเป็นคนที่เคยอยู่ประชาธิปัตย์หรือคนที่มีความใกล้ชิดกับประชาธิปัตย์มายินดีมาร่วมพรรครวมไทยสร้างชาติเขาก็มองว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยเป็นพรรค ที่เกี่ยวข้องกับพลเอกประยุทธ์หรือไม่เพราะคุณพีรพันธ์เองเนี่ยก็มีอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีคุณพีรพันธ์เนี่ยก็ออกมาตั้งพรรคคุณพีรพันธ์ก็ยืนยันชัดเจนว่าไม่เกี่ยวกับพลเอกประยุทธ์นะคะแต่ด้วยสายสัมพันธ์ระหว่างคุณพีรพันธ์กับพลเอกประยุทธ์ที่แนบแน่นกันเนี่ยก็ยากนะคะที่จะมองแยกออกไปแต่ในทางการเมืองก็ต้องบอกว่าแยกเพราะไม่งั้นก็จะมีข้อกฎหมายหนึ่งที่ผูกมัดก็คือเป็นเรื่องของการครอบงำพรรค ที่สำคัญคุณพีรพันธ์ก็ไม่ปิดประตูไม่ปิดประตูชื่อพลเอกประยุทธ์ที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะแต่ว่าคุณพีรพันธ์ก็บอกว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามมติพรรคนั่นเอง นะคะกลายเป็นว่าอันนี้นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของ กลุ่มเครือข่ายฝั่งรัฐบาลที่มีการแตกพรรคออกมาอันนี้เนี่ยก็มีการมองไปว่าเป็นซีนารีโอที่จะนำมาสู่การกลับไปบัตรใบเดียวหรือไม่นะคะอันนี้เนี่ยมันก็เป็นภาพสะท้อนมาว่าเหตุการณ์ความวุ่นวายการกวนน้ำให้ขุ่นในการทำกฎหมายลูกเกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ยยังไม่จบง่ายๆยังต้องมองกันไปอีกหลายช็อตนะคะซึ่งตอนนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นของกระบวนการการกวนน้ำให้ขุ่นในทางการเมืองเพื่อนำไปสู่เหตุการณ์ที่มีการหวังผลทางการเมืองอย่างใดอย่างหนึ่งในอนาคตหรือไม่นะคะที่สำคัญนะคะในในการเกิดในเรื่องแบบนี้ขึ้นเนี่ยก็มีการไปมองอีกว่าในบรรดาพรรคใหญ่เนี่ยมีการไปดีลอะไรทางการเมืองหรือไม่ นะคะไปดีลอะไรทางการเมืองหรือไม่ที่จะทำการเมืองในการคำนวณสูตรเลือกตั้งในการจับมือกันทำการเมืองในอนาคตซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ ยังเป็นปริศนาในทางการเมืองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในบรรดากลุ่มฝ่ายการเมืองเนี่ยจะเดินไปทิศทางใดกันแน่ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยก็มีการมองไปถึงกระบวนการในอนาคตว่าหากเกิดเหตุการณ์สุญญากาศทางการเมืองขึ้นเนี่ยจะมีทางออกอย่างไรนะคะ นอกจากนี้อีกอีกสิ่งหนึ่งที่เป็น ระเบิดเวลาในทางการเมืองนะคะก็คือกรณีวาระแปดปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่จะครบวาระแปดปีเนี่ยในวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมนี้ โอเคคำว่านายกแปดปีเนี่ยก็แล้วแต่คนตีความทางฝั่งพรรคฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทยเขาก็ตีความตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเลยว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกตั้งแต่ปีห้าเจ็ดมาแล้วก็คือครบแปดปีในปีนี้ในบางในฝั่งของ รัฐบาลก็มีการตีความอยู่สองส่วนก็คือส่วนหนึ่งก็ตีความว่า นับหนึ่งจากปีหกสิบหรือเปล่าที่มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญ นะคะ พลเอกประยุทธ์ก็จะอยู่ได้ถึงปีหกแปดนะคะก็คือครบแปดปีปีหกแปด บางส่วนก็มองว่าการนับหนึ่ง พลเอกประยุทธ์ เป็นนายกเนี่ยจะครบแปดปีก็คือครบปีเจ็ดสิบก็คือนับมาจาก ปีหกสองก็คือจะเป็นนายกหนึ่งปีเจ็ดสิบนะคะอันนี้เนี่ย รองนายกวิษณุก็บอกเลยว่าใครที่สงสัยเนี่ยก็ให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญได้เลยซึ่งการยื่นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะต้องยื่นผ่านกกต.ตามกฎหมายคือยื่นกกต.เสร็จปั๊บแล้วกกต.ก็จะยื่นศาลรัฐธรรมนูญต่อไปหรือว่าสสจะเข้าชื่อหรือยื่นก็ได้สวจะเข้าชื่อหรือยื่นก็ได้โดยยื่นผ่าน กกต.ไปยังศาลรัฐธรรมนูญอันนี้นะคะซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยแน่นอนว่า ในฝั่งพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็เชื่อกันว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย จะ ไม่ติดบ่วงแปดปีหนึ่งในนั้นที่มีการ confirm ก็คือการที่คุณพีรพันธ์ไปตั้งพรรคและเตรียมชูชื่อพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกเนี่ยอันนี้เนี่ยก็เป็นสัญญาณสำคัญว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะไม่ติดบ่วงแปดปีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างก็อยู่ที่การยื่นเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญและศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมานั่นเองนะคะ แต่ในฝั่งของพลเอกประวิตรนะคะคนที่อยู่ใกล้ชิดพลเอกประวิตรหรือคนที่อยู่ฝ่ายพลเอกประวิตรก็มีการคุยกันว่าหรือสุดท้ายแล้วพลเอกประยุทธ์อาจจะไม่รอดแปดปีก็ได้หากพลเอกประยุทธ์ไม่รอดคนที่จะต้องขึ้นมาเป็นนายกรักษาการก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเขาก็มีการคาดหวังกันแบบนั้นเมื่อพลเอกประวิตรเป็นนายกรักษาการก็จะนำมาซึ่งเครือข่ายของพลเอกประวิตรที่จะกลับมาเฉิดฉายอีกครั้งหนึ่งแม้จะเป็นนายกรักษาการก็ตามอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในฝั่งรัฐบาลเองระหว่างฝั่งที่หนุน หรือเชียร์พลเอกประยุทธ์แล้วเสียงฝ่ายที่แช่งพลเอกประยุทธ์ก็มีอยู่สองฝ่ายนะคะที่เกิดขึ้นในขั้วรัฐบาลเองอันนี้เนี่ยก็ต้องดูการยื่นของบรรดาฝ่ายการเมืองที่จะยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยอย่างไรออกมานะคะโดยต้องยื่นผ่านจากทางกกต.ไปนะคะที่สำคัญก็คือ มีการมองข้ามช็อตไปอีกว่าการเมืองจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหนึ่งศูนย์เลือกตั้งก็ยังไม่แล้วเสร็จสองวาระปมแปดปีนายกก็ยังไม่จบแต่เราหากดูท่าทีของ พลเอกประวิตรและพลเอกประยุทธ์เราก็จะเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยก็ต่างลงพื้นที่แยกกันลงพื้นที่อยู่ตลอดนะคะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทั้งพลเอกประวิตรและพลเอกประยุทธ์ก็ลงพื้นที่ต่างจังหวัดนะคะก็เป็นภาพสะท้อนว่าโอเคเครือข่ายอำนาจสามปเนี่ยยังคงต่อสู้ในทางการเมืองนะคะแล้วก็มีการมองกันอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ในช่วงเดือนกันยายนนี้เนี่ยนะคะในช่วงเดือนกันยายนนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่ มีข้าราชการเกษียณนะคะทั้งทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนเกษียณก็ต้องจับตาดูว่าจะมีข้าราชการเกษียณเนี่ยมาร่วมพรรคการเมืองที่ตั้งขึ้นมาใหม่หรือมาร่วมพรรคการเมืองที่มีอยู่แล้วหรือไม่นะคะ หนึ่งในนั้นก็มีการพูดถึงอดีตผบ.เหล่าทัพที่เกษียณไปแล้วนะคะ อดีตผบ.เหล่าทัพเนี่ยนะคะก็ก็จะเป็นสวโดยตำแหน่งก็จะมีสว ที่เป็นผบ.เหล่าทัพแล้วพ้นการเว้นวรรคสองปีก็ต้องรอดูว่าจะมีอดีตผบ.เหล่าทัพที่พ้นจากการเว้นวรรคสองปีแล้วเนี่ยนะคะมาลงสู่สนามการเมืองหรือไม่นะคะนี่ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปว่าอ่ะเป็นกระแสข่าวที่ รวบรวมมาให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยการเมืองบ้านเราเนี่ยอยู่ในช่วง ผันผวนแล้วก็อยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงวันต่อวันดังนั้นจึงต้องจับตาดูว่าปลายทางของกฎหมายลูกจะเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ปลายทางของพลเอกประยุทธ์จะเป็นอย่างไรในปมวาระแปดปีแต่ทั้งหมดทั้งนี้ทุกอย่างนั้นเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมดเพราะเป็นสิ่งที่ผูกโยงไปยังอนาคตของเครือข่ายแผงอำนาจสามปค่ะ
SPACEBAR Podcast.